สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มทีมไต่แรงค์ สี่ วี สี่ นะครับ คลิปนี้ก็จะไม่ได้แบบเต็มเกมเลยนะครับ ไม่ตัดเลยนะ เต็มเกมเลย ไม่ตัดแม้แต่ตอนเดียว ใช่ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เพจ เค ดับเบิลยู Shop เอ็กซ์ ทู เพจซื้อขาย ไอ ดี Free Fire รับซื้อ ไอ ดี Free Fire ราคาร้อน ขาย ไอ ดี Free Fire ราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันเลยนะครับ มีหมดเลยนะครับ ไอ ดี สายของแรสายนักแข่ง สายไฮไลท์ ที่สำคัญนะครับ มีบริการหลังการขายด้วยนะ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะ ไอ ดี ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วถ้าใครอยากเติมเกมนะครับ ผมก็แนะนำเว็บ Lynse เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายเกมให้เราเลือกเติมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Genshin Impact Free Fire Valorant อาร์ โอ วี ก็มีนะครับ ส่วน Free Fire ก็เติมง่ายมากเลยนะครับ ใช้แค่ ยู ไอ ดี นะครับ แล้วแต่ละโปรโมชั่นนะครับ ก็จะเขียนบอกไว้เลยนะว่าเราประหยัดไปกี่บาท ได้โบนัสเพชรกี่เพชรนะครับ เวลาจะเติมนะครับ ก็ให้เราใส่ ยู ไอ ดี ของตัวเองลงไปตรงนี้เลยนะ เติมถูกเติมง่ายปลอดภัยไม่โดน refund นะครับ ถ้าใครสนใจเพจซื้อรหัส Free Fire กับเว็บเติมเกมนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ มาครับเกมแรก โอ้โห skill เดียวนะ แล้วเจอเสียงพัดลมเพื่อนด้วย โอ้ย อยากเล่นสอง skill อะ ไม่เป็นไรครับ โอ้ย ฝั่งตรงข้ามตึงจัด น่าจะกดมาสี่คนนะครับ ชนะมาห้าเกมติดด้วย น่าจะตึงในเกมนี้ เฮ้ยผมซื้อปืนได้ยังเนี่ย ซื้อแล้วนะ นึกว่ายังไม่ได้ซื้อปืน
เขาบอกเล่นเล่นนี่นะเจอคนเดิมอ่ะถ้าบุญญาติดอ่ะ
ใช่ครับพี่ ผมปรับเสียงเพื่อนก่อนนะ น่าจะโอเคแล้ว สวยเพื่อนให้ดาวไปหนึ่ง
เล่นเข้าหน่อยได้ปะใครมีปืนชาร์จอ่ะ
นะครับผม ผมเล่นให้เพื่อนก่อนนะ
วิ่งตัวมากู
เฮ้ยจะดาวสองกันอะ ดาวสอง สวยเพื่อนดาวสาม ตัวนึงอยู่ไหน อยู่ไหนอะอ๋อข้างล่าง
เก็บแล้ว
ผมมองไม่เห็น <laughs> ผมไปมองข้างบน โอ้โห คนอยู่ข้างหน้ามองไม่เห็น
นี่ไงใส่ใครสัตว์นี่ กูแหละ
ตายอย่างงี้
กู
อุ้ยเพื่อนใจเย็นก่อนนะเพื่อน ผมขอเบาเสียงเพื่อนก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวคลิปติดเหลืองไงไม่ใช่อะไรหรอก
ยิงซ้ำซ้ำเลยนะเพื่อน พวกเฮียเนี่ยมันซ้ำศพถ้ามันชนะอะ
โอ้ย ไม่เอาครับ
ใช่เรา
เพื่อนบอกให้ซ้ำศพเลยนะ แต่ผมไม่ซ้ำ นั่นผมจะเอานกมาทำไมดัน ซี สี่ โอ้โห มาดันแรงแต่ว่าเอานกมา
รู้ยัง คนนี้ใจ
เพื่อนพูดคำหยาบไงผมขอปิดไมค์เพื่อนเบาๆนะ แล้วก็มีเสียงลมด้วย ข้างบนมีหนึ่งให้ผมปิดเลย
คนหนึ่งหลุดเหรอ
เฮ้ยไม่เอาดีกว่า เพื่อนก็สื่อสารอยู่แต่เสียงพัดลมเพื่อนเข้าไงไม่ใช่อะไรหรอก ข้างบนมีตัวหนึ่งนะครับเฮ้ยทำไมเงียบจัง
ดีนะ
ผมโดนซ้ายมือแน่เลยถ้าอย่างเงี้ย เสียวซ้ายมานะ
เย่
นั่งซุ่มก่อน เงียบจัดแต่ทุกคนเกมตึงผมขอปิดเสียงเลยก็แล้วกัน ต้องสมาธินะ มีคนพุ่งมาละ โอ้ยเจ็บมากเพื่อน ผมไม่ดาวเพราะเจ็บ ผมโดนโถมแล้วแหละ ไม่น่ารอดนะ ต้องเล่นแต่เนี่ย ดาวหนึ่ง ตัวข้างบนน่าจะดาวแล้วนะ กับเพื่อนมีหนึ่งนะครับตรงไหนอะข้างบนเหรอ เฮ้ยกับผมมาหนึ่งวะ อ๋อข้างใน ข้างในหรือข้างบนข้างบนนะ สวยได้ไงผมมาผิดที่ อยู่ที่เมื่อกี้ได้อยู่แล้วนะโอ้โหไม่น่ามาเลย พัง ดาวหนึ่งโอ้โห ผมอยู่ที่เมื่อกี้ได้อยู่แล้วไม่น่ามาเลยเนี่ยตรงเนี้ยดีอยู่แล้ว คิดว่าอยู่ข้างล่างไงเพราะเพื่อนโดนยิง ผมเห็นเพื่อนเลือดลดนะ จะไปช่วยเพื่อนดักสักหน่อย ไม่เป็นไร ไม่มีปืนแล้วอ่ะด่านนี้ ทีมนู้นเขามีตัวพุ่งมาหนึ่ง ดูดเลือด แล้วก็พุ่มไม้ มาน่าจะได้อยู่นะครับ
เก็บแล้วเพื่อน
โดนไปสิบเอ็ดนะ เสียงลมเพื่อนเข้านะสิผมปิดต่อ ดาวหนึ่งตรงไหนดาวอ่ะ ล็อกกลางน่าจะมีตัวหนึ่งนะครับ ผมวิ่งไปจะตายไหมนี่ ขอดูไอ้ดอกก่อน สวยเกาะสาม สวยเพื่อนดาว มาละ ไปก่อนผม โอ้โหโดนสองสองเม็ดเลยวะเข้าหัว สวยเพื่อน อือหือผมโดนซองเข้าหัวไง ไม่ได้การละต้องเล่นซองบ้างละ มาครับ เกมนี้หอนาฬิกา เอาไงดี ผมขึ้นขวาดีกว่านะ เฮ้ย ไม่น่าดี ผมอ้อมหลังเลย โอ้ ไม่ดาว เต็มหัวเลย
อยู่ข้างล่าง
แดงๆอ่ะ เพื่อนยิงโคบได้น่ะ
กำแพงข้างล่างอะ
สวยครับ
ยิงได้ปะตัวข้างล่างอะ
ดาวสอง เฮ้ย เดี๋ยวตัวท้ายละ
ตาม
ตัวข้างล่าง ข้างล่างไหน เอ้า
ไม่ไปช่วยเพื่อนหน่อยนะ
โอเค ผมเห็นละ ผมน่าจะโดนปาดอะเข้าไปอย่างเงี้ย เจ็บมาก จะตายเพื่อน โอ้โห โดนเข้าหัวอีกแล้วผม บทคนจะโดนก็โดน โดนหัวไปเดียว เอาเพื่อนมาทีละคน
โอ้โห
อย่าหวั่นเพื่อนอย่าหวั่น เราไหวครับ เราไหว
ข้างอย่าชุบนะ โอ้โหว่าแล้ว
ได้เลย ได้เลย เล่นมุมกล้องใช่ไหม ได้เลย ได้เลย เฮ้ย เมื่อกี้ผมแม่งบทจะโดนก็โดนนิดเดียวซะงั้นเลยทุกคน ช็อตไม่น่าโดนนะ อ้าวแล้วกด unlock ทำไมเนี่ย กดผิด มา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  เอาใหม่ โห เกมนี้พลาดง่ายเกินผม เขาชี้ขวาสองนะ เอาจริงหน่อยแล้วเราเล่นยากแล้ว ปืนไกลไม่มีสู้นะ เขาน่าจะมีปืนไกลอะ ต้องรีบชาร์จให้ตายเลยอะผมว่า จะมีใครเห็นผมไหมเนี่ย นั่งเงียบก่อนนะ เนี่ยเห็นปะถ้าผมมีปืนไกลตัวนี้ก็ตายนะ แต่ผมไม่มีไง โหเนี่ยยืนอย่างเงี้ยไม่รอดอะ มีแต่ร่วงกับร่วง เฮ้ย อันนี้เสียงใครอะ เสียงเพื่อนหรือเสียงใคร อ้าวสวย ดาว ตัวท้ายอยู่ไหน เพื่อนให้ดาวหมดเลยว่ะ โอเค ตัวท้ายอยู่นี่ผมได้ยินเสียงแล้ว เมื่อกี้เริ่มมุมกล้องใช่ไหม นี่ไง <laughs> แดงๆให้แดงๆ โหแต่พลาดจริง มาเรามีปืนการ์ดเราจะไม่พลาดแล้ว เอาใหม่ครับเพื่อน เอาใหม่ครับเพื่อน ด่านนี้ลองเล่นยังไงอ่ะ ผมเล่นมาหลายเกมนะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเล่นยังไง ยังงงอยู่ โอเคทางขวามีผมเห็น สไนด้วยนะตัวขวาเนี่ย เพื่อนดาว ตรงกลางมาเพื่อนระวัง โอเค สวยครับ ตัวนี้น่าจะดาวนะ เพื่อนน่าจะครบดาวเขาแหลม เขาเล่นแหลมมาก โอเคเขาเสีย skill ละ เอ้า ลงน้ำ บนหัวผมมีหนึ่งนะ ไม่ใช่บนหัวกับผมเลย โอ้ยตูดเลือดแรง ขอฮิวแป๊บเพื่อนครบหน่อย สวยครับ สวย มาดิ สามสามว่ะ เหมือนเกมจะพลิกนะ ไหนขอเปิดลำโพงเพื่อนหน่อย เหมือนเกมจะพลิก เหมือนเกมจะพลิก เพื่อนปิดไปแล้วนะ ในเกมหน้าผมต้องปาระเบิดไกลมาแล้ว ชอบลืมอ่ะ ผมขอออกซ้ายได้ไหมเพื่อน โอเค สวย เกมนี้ไม่ทับตำแหน่ง น่าจะไม่พลาดนะครับ ถ้าผมไม่ตายฟรีอะนะ เพื่อนโดนระเบิดว่ะ ตัวไกลมีไหม ไม่เจอเลยอะ เฮ้ยนี่ไง โหเป้าล็อกขาจะดาวอยู่ สวย
ไหนกันนะ
ลากได้นะ หก เป้าล็อกขาซะงั้นเลยผม
เพื่อนเข้ามาดิ
ตรงไหนครับเพื่อน
เฮ้ยไปไหนกันนะสองคนนั้นอ่ะ มาฝั่งนี้ดิมันอยู่ฝั่งนี้หมด
โอเคครับ
เจาะไอวอลมันเลย อยู่ฝั่งนี้
เจ็บหนึ่งนะ สวย
เลย
ผมพัดลมเพื่อนกำลังจริง ตาย มาครับ เกมนี้พลิกนะ ถือว่าตึงมือเลย เอ็ม วี พี ก็เป็น G2 อี อี
ไม่ให้กัน
คนเดิม คนที่กาก